ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็จะไปตีอีเวนต์ต่างๆ แพ็คต่างๆนะครับ นี่วันนี้เราจะลงน้ำกันนะครับ อีเวนต์ Monster of the Deep ก็ใช้ตัวใต้น้ำนะครับ ต่อสู้กัน โอเค AI มีน้ำตื้น น้ำลึก น้ำตื้นนะ โอเค ต้องบริหารตัวดีๆ ในการต่อสู้ เราก็จัดเจ้าหอยไปนะครับ หอยนี่ก็คือเผ่าปะการังอะนะครับ แล้วก็น้ำตื้น แล้วก็เผ่าปะการังอีกอันหนึ่งโอเค น่าจะโอเค ไป รอบแรก ปึ๊บ เราก็ชาร์จตามระเบียบไปก่อน โอเค AI มี2 มี2 เปลี่ยนตัว เอาน้ำลึกมา เจ้าปลาหมึก ฟึบ โจมตีเรามา1 เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำตื้นมา เพราะมันชนะทางนะ ปึ๊บ แล้วก็ตบเลย เพราะมันแพ้ทางอยู่ โอเค เรียบร้อยเจ้าปลาหมึก ปึ๊บ ชนธาตุกันอยู่ AI ตีมา2 ไม่เป็นไร เข้านิดหน่อย เรามี 1,500 ใช่ไหม 1,500 แต้ม เราก็ชาร์จหมดเลย ส่งต่อ เพราะอีก2ตัวที่เหลือของเรานี่ชนะทางน้ำตื้นนะ มันโจมตี1โจมตีจิ๊บจิ๊บเหลือเกิน เรามี7แล้วนะ สะสมมาเรื่อยๆ เราชาร์จ4 แล้วที่เหลือก็ไปโจมตี ปัง ตัว AI มี5 มี5 โจมตีแค่3นะ ปัง เรายังไม่ตายนะ โอเค เรามี8แล้ว เราชาร์จ4 แล้วที่เหลือก็โจมตีหมดเลย ดีไหม เรียบร้อย โอเค ต่อไปตัวสุดท้ายของเขา โอ้โห เรายังไม่ตายเลยสักตัวเลยนะเนี่ย แต่ตัวนี้น่าจะเรียบร้อย ปัง เรียบร้อย โอเค ไปนอนก่อน ไปหวัน1ตัว ของเรามี8 อย่างนี้ก็เจอถ้าไม่ตายพี่เต่าเราสิครับ ถ้าไม่ตาย เต่าหมุน เต่าหมุน ปัง เรียบร้อย โอเค ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบแรกของการตีแพ็คนี้นะ ก็ได้ DNA ม่วงอีกแล้วนะครับ สะสมเรื่อยๆช่วงนี้ ต่อไป ไปรอบ2 มีเผ่าปะการัง2ตัว น้ำตื้น1ตัว เผ่าปะการังนี่ก็จะแพ้น้ำลึกนะ น้ำลึกก็จะเป็นรูปถ้ำเนี่ยแหละ โอเค ตึก ตึก แล้วก็ เผ่าหอยเราไม่ค่อยมีตัวเลยอะ เอาชนธาตุไปแล้วกันดีไหม ต้องชนธาตุแล้วแหละ คิดหนักคิดหนัก เพราะเจ้าธาตุหอยเนี่ยเรา ไม่ค่อยได้ฟักนะเดี๋ยวจะต้องไปฟักเพิ่มแล้วแหละ ตัวสุดท้ายชนธาตุไป นะครับ ดีไหมเนี่ย อ่ะ มา ชาร์จก่อนตามระเบียบ เปลี่ยนตัว มาแล้วโจมตีเรา1ปังโอเค เรามี3แต้ม3แต้มเราก็ต้องเปลี่ยนตัวชนธาตุมา เรา ต้องโจมตีน้ำตื้นเขาให้ตายก่อนนะ แล้วที่เหลือเราก็จะชนะธาตุหมดเลย โอเคตัวนี้น่าจะต้องสังเวย ไอโจมตี2ปัง โจมตีเราไม่ตายนะเนี่ยเราชาร์จตัวนี้เราสังเวยเก็บชาร์จแต้มไว้ให้ตัวอื่นเลย มี3ไม่ตีอีก เราก็ชาร์จให้เต็ม แล้วที่เหลือไปโจมตีตอดไปก่อนเข้าแค่1ปัง AI มี5มี5มี5โจมตี5เลยแต้มหมดนะจ๊ะเจ้า AI แต้มหมดแล้วนะจ๊ะ โอเคเจอเจ้าปลาของเรานี่ปลาเงินปลาเงิน โจมตีแค่2ก็เพียงพอ ปังเรียบร้อย โอเคตัวสุดท้ายของเขา มา ไม่ทำอะไรใช่ไหม ไม่ทำอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเจอถ้าไม่ตายเลยนะ ไม่ทำอะไรใช่ไหม เจอถ้าไม่ตายเจ้าปลาเงินเรางับ นี่เรียบร้อยโอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่2โอ้โห สวยงามเจ้าปลาเงินนี่เป็นตัวรีเจนระดับ2นะเนี่ย อ่าฮะ ต่อไป รอบที่3ไปลุย รอบที่3น้ำลึก1ตัวน้ำตื้นปะการัง น้ำตื้น น้ำตื้นแพ้หอย หอยเราไม่มีอะดิ ปะการังอะ เอาชนธาตุ แล้วก็ถ้ำไป โอเคน่าจะพอรอบนี้ รอบ4นี่ตัวเราไม่พอตีเนี่ยต้องรอรีนะ แต่เอาชนะรอบนี้ให้ได้ก่อนรอบ3โอเค มา ปึ๊บ ชาร์จก่อน AI มี2มี2เปลี่ยนตัวมาโจมตี1ปังโอเคไม่เป็นไรเข้านิดหน่อย มี3เรามี3มี3เปลี่ยนมา ชาร์จ1ป้องกัน1มี2ก็เปลี่ยนตัวเหลือ1นะเหลือ1แล้วทำอะไรเหลือ1มาตี1ก็ไม่เข้าสิครับ โอเคตอนนี้เรามี4แต้มแล้วนะ4แต้มเปลี่ยนตัวชนธาตุ ตึ๊ด ตัวไหนดี ตัวแรงเลยดีกว่าไหม ตัวแรงเลย ตึ๊ด เมื่อกี้มันไม่เหลือแต้ม เราตีพอตาย ที่เหลือชาร์จ ตี2ก็เพียงพอ ต่อไปเขาชนะธาตุเรานะเขามี3มี3โจมตี3ปังเรียบร้อยเราไปนอนนะครับ ตอนนี้เขาไม่มีแต้มนะ เราต้องทำการเปลี่ยนตัวน้ำลึกลงมา แล้วก็โจมตีหมดเขาจะตายไหมเนี่ย โจมตีแค่3ก็พอนี่โอเค ปังเรียบร้อยตัวที่2ของเขาเรียบร้อยไปตัวสุดท้าย ชนธาตุกันอยู่ ตี3งำโอ้โหเราไปนอนตัวสุดท้ายเราชนะธาตุนะ ก็ต้องตีหมดอะ เข้า4ปังเรียบร้อย โอเคก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่3เก็บ DNA ม่วงอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวขอตัวรีแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการตีแพ็ค Monster of the Deep นะครับตอนนี้ตัวของพี่รีแล้วนะครับ ได้ตัวฟูลงมาสู้อีกหนึ่งครั้ง โอเค ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ มี2มี2โจมตี2เลยเหรอสวนธาตุเลยเหรอเจ้า AI ไม่รู้เหรอพี่รีตัวมาแล้ว เจอตัวเจ๋งๆของพี่ มี2ปังเรียบร้อยไม่น่าจะยากนะเพราะว่าเราเอาตัวเจ๋งๆที่รีมาแล้วมาสู้กับ AI นะ โอเคมี4มี4ชาร์จหมด ฟึบ เพราะที่เหลือเราอะชนะธาตุน้ำลึกเขาหมดเลยนะ ตอนนี้เรามี8เราก็ชาร์จ4โจมตี4ฟึบเข้า2เข้า2ก็เพียงพอให้ไปนอน ต่อไปตัวสุดท้ายของ AI มี7แล้วเหรอ มี7โจมตี7 ปัง เรานอนนะครับ มาเจ้า AI เจอท่าไม่ตายหน่อย ตบ8สิครับ เทหน้าตัก อ้าว สายสะบัด โอเค เรียบร้อยก็ชนะไปนะครับ โอ้โห เจ้าท่าไม้ตายตัวนี้เป็นสายสะบัดนะ โอเค เราก็จะได้การสุ่มการ์ดนะ ไม่รู้จะได้การ์ดอะไร ขอให้ได้การ์ดดีๆเถอะ ได้การ์ดระดับ rare เจ้าไพโรแรปเตอร์ โอ้โห อันนี้ ได้ระดับ rare เลยเหรอ โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับการตีอีเวนต์ Monster of the Deep นะ เป็นการเอาน้ำสัตว์ใต้น้ำมาต่อสู้กันนะครับ แล้วก็ชนะก็จะได้การ์ดด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ